เออใส่มังนาวก่อนมาดิ
เออ
ปรุง สบายดีนะทุกคนวันนี้เฮาก็สิไปหาอัน ล่ออีละนะไปหาล่อหากิน หายอดตันแค้นหาอันนั้นคือเก้า หาผ้านี้ได้แล้วก็ไปเบิ่งมาตองพร้อมเฮาสิไปเอามาตองมาที่ส้มพร้อม ไปกะอันมีพอคอยแล้วค่ะ ลุงดองน้องแม่สะพานเพิ่นแยกไปหาละโอ้
มันหลายมันต้อง ต้องนี่เนาะ
มันตองล่นนะมึงเนี่ย
อ๋อมันลดเนาะ
น่ากกมันตอง
มันหมดเลยมาตอง
กุ้งกุ้งมาตอง
ครับ โอ้
มันล่นอือหือ
ข้าก็เคยมาเอานะไก่ทำโต่งให้นก
เออเคยเอาล่ะ
ผมดำนึง
เคยมาเอาอยู่นี่
อันนี้มันต้นมะแง่งทุกคนนะนี่ มะแง่งต้นมันได้เดินหน้าเดินที่คุณนั่นมันเป็น
นะวันนี้เราเห็นทางต่อนะอ้น
อืม
แถวนี้แล้ว
ผ่านนี้ได้
แถวนี้ได้
ผ่านนี้
เคยล่ะ เดินมานั่นดิ หาดาวตะโกบนะครับ
ที่พอผมเคยพามา
ถ้าประมาณแล้วเอามาตองพร้อมด้วยเนาะ กินมาตองพร้อม
มาต่อ
มาตอง นะมันก็หลายมากนึง
ไม่นั่งเลย
อยากลองกูพกหนากูแหงลายไป
อ่ะ
แหงรถใหม่ๆพกหนา
นี่เนี่ย
นี่ก็ยังแน่นอยู่เลย
นี่ อ่าตัว
โทรไปเอาตะหนากูแหงลาย
โอ้พวกมันต่ำๆนี่ตัวนี้เนาะ
มึงที่มันหล่นนะ
อ๋อ
หล่นกองกองอยู่
นะทุกคนนะ โอ้โหพวกเรากินไหวอยู่นี่เชียวโอ้
พูดนะไม่พูดอีกโอ้ยมันนี่ยังไงได้
มา
อืม
เต็มหมดเลยแถวนี้นี่ มาต้องเลยทุกคนเลย
มาตองหล่นทั้งหมดลิงสะเล่าลง
มาต้องหรือกระถอน
โอ้กูมาตอง อืม
แล้วยังใหม่นะ
นี่นี่ มานี่ เออ มันจะเหี่ยวเนี่ยนะ
หล่นใหม่ๆได้แทน
มาสิ อืม
ว้าวหน่วยใหญ่นี่
ไม่
มาโอนมานะจับมา
กินมะมุก
อือฮึนี่แห้ง
แฮวนี่หน่วยใหญ่เนี้ย
ไป ตอนนั้นก็ยังมีอยู่บ่
มี
บน
มีสุดทางเลย
อืมลายลีดอกก็มาตองเสือ หล่นก็กองอยู่ อืม วันนี้ยังกระเต็ก ว้า อืม
มันหน่อยเนาะพวกหนา
อืม
นี่นี่นี่มานี่ อังโกย
มามามา
หนุ่มละ
อ๋อหน่อยนี่นี่
อืมวันนี้ยังกระเต็ก
อ๋อตุ๊ก
อี อยากคุณคุณยุ่งความ ส้มขนาด
จึงนั่งกินสบายสบาย
แซ่บอ่อน แซ่บบ่ แซ่บสมเลย แซ่บสมแซ่บ
โอ้ยหอนเด้
นกโทง เดือนดาวชุ่มก็เคยกินมะตองมันนะ มะตอง อย่างข้าวกอยอันนั้นมา กอยเกือกอยแบงโน่ ข้าวไหม้ เพื่อเป็นผู้กอย
เลือกมาลายเนาะมันต้องเนาะ
พี่พอ
ก็ไม่เห็นลิง
นี่กินเสียงเฮามันก็ไปแหละ
นี่ได้
อืมบ่ติ้งเลยแหละ
อ๋อ
มึงนี่ก็มาตองกูเนี่ยนะจนเพศเนาะมันจะเล่าลงนะ ตอนทำมาจะเห็นชุกแดงๆตอนทำมาเนาะกกไหนทั้งกันเนาะกกเนาะหูสามสี่กกพี่เนาะกกหู กกสองกกนี่เองเดียว
พวกมะม่วงบ่น่ะ
ฮึ แม่ล่ะ
อืม
พวกมะม่วงสุด
แม่นบ่แม่นล่ะ
อ๋อเนาะ
มีแมน
ล้นลาย
มีแมน
มะม่วงนี่แม่
ที่เลย อีพอเอ็ดทองเอากะ
หวาน
นั่นนี่
อืม
นี่หากำลังรุ่นใหม่ๆแข็งเลยฮะ
โม หวานมาก
หวาน
ต้นนี้ หวาน อืม
เบิ่งควันมันกูจากมันหล่นไปถึงละ
เอาต้นนี้มือ
อันนี้ส มันหักหล่นบ่
เดี๋ยวเรากินไหมมัน
มาตองนะเฮากินแล้วแล้วนะแล้วก็สิหา
ยังไม่แล้ว
เฮาสิเลาะมา ท่านอิ่มบ่
หวาน
ท่านอิ่ม มันหวาน ก็มาตองนะย่านประมาณจากต้นบ่ <laughs> นะอีพวกมันกลับคืนมาละ พ่อ กงมาตองนี่จากต้นพ่อ จะกก
แหละ
ฮอดฮอดบ่พันกก
ไม่นับ ไก
โยกคกหน่อยคกใหญ่มันก็สิฮอดหั่นแหละ
มีแต่กกน้อยกกใหญ่เลยมันเอาทองกกทั้งในนะกะ ว้าเต้ลายขนาด
อยู่แถวนี้แหละเห็ดตาบ
เออ เห็ดตับ
อยู่ในนี่แหละเขาไปเอานะ
เห็ดเห็ดตับเห็ดตับ อืม ดอกเดียวนะ
รักเธอจนหมดใจ
อือหือ
คืนช้าไปจะแก่ตายจะเริ่มท้อ
อะเกย
งามคือเกาะ มันอยู่แถว
เลยว่าจะหนีคอยสิ
สรุปแล้วเฮาเฮาเฮามาเอามาตอง
เอามาต้อแล้วก็เหมือ
เอามาตองแล้วก็มือได้เต็มเต็มอันนี้ ก็ยังกะ
มันจะดีก็เอา
มา
นะยัง
อืมบอกโปะโปะ เฮากะเลาะมือนะมันนี่ ได้มาตองหลายละ
เพื่อเลาะมือ เพื่อเลยเพื่อเพื่อเลาะมือ นับไปนู่น
มีมือก็ยังฉันอยู่นี่ ไป
ไม่บอกยังไง
อยู่
บ่แม่นช่อง
แต่แม่ละจะนาง
มีคนเป็นเกย์มือที่แฟน
จะนางป่า
รักและคิดถึงอาบน้ำโท รักออกไปออก
อืม งามอะไร ฉัน ว่าได้มาทางนี้ได้ น้ำนี่รู้สึกว่ามันแห้งลงหอดบอลละ อ่ะเสือข้าวนะมัน อยู่เดินข้าวค้ำละเดี๋ยวนี้ค่ะ หาคนนึงเป็นท่าน้ำ ก็คงเยงกัน เอานี่คำ แต่ว่ามัน เท้าเข้านะมัน สุกละ
ผู้ได้มื้อนี้ได้
เออแต่ก็เหาะบอกเหาะเหาะแล้ว
หอกสองโต
ก็เหาะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆแถวนะ
อีพอได้ก็เหาะเพิ่นมา
อืม
โอ้หัวหน้าก็มีแล้ว
อืม แต่ก็เหาะไหน
อืม
มานอี
ตัวใหญ่เหาะอ่ะ
มานตะก็เหาะ
มีแต่ตัวใหญ่กับห้องความแข็งป้าตัว มากินหมักตองนะ
ก้อย
ลาย ไปแล้วก็คัวปูอันนั้นกัน
แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นได้แล่นน้อย เอาเมื่อเล้งเนาะแล่นนี่ วันนี้มันเอ็ดตานะนั่นซื่อ อีน้อยอีน้อยเห่าตัวนั้นเลย เฮาก็มาตำมาคิดนะจะซื่อ ก้อยก้อยอันนั้นบ่ก็เหาะบ่
ไปแล่น
ก็เหาะ แล้วค่อยว่าโคก็เหาะเพิ่นเย็ดก้อย
กินเลยไปจับคอยพบอยู่ให้แมว
เฮ็ดแซ่บๆเด้อเพิ่นเด้อ
แซ่บนะพอเห็ดนะ
ขาวฮะนะ
เฮ็ดเอ็ดจูบมือโลด
มา ไปหางูกับเขาไปไม่ว่างูเหลิม
เพราะว่าพัดมัน มาคิดถือมือเลย มันแซ่บ
ไปรอบหน้าจึงเรียบติดไว้เชื่อมันเลียไปน้ำลั่งไปน้ำ มาเบิ่งว่าชิงเดยละเฮา ไม่งูเหลิมพาได้
มีผิดบ่
โอ้
บ่ค่อยก็ซอยก้อยนำ เป็นตอนน้อยอะไร
อืม ตัวนี้เอ็ดอะไรก็ตัวนี้ก็เนาะ
กระดูกมันน่ะต้มบ่
ต้มให้น้ำสดเอา
นี่ขอ คนเจโทยไว้เนาะอัน พริกฮาวตำแก้วเชื่อแก้ว
อืมผักมุนๆเลย เอ็ดตัวเดียวพอลาบตัวเดียว
สองตัว
มาดูมันแกงเห็ดจ้า
ไปดูมันอาแกงเฮ็ดตาบ
อืม
เฮ็ดตาบตะพันเอามา
อ่ะโหมันจะปิ้งบนนั้นนะ
อ่ะเรียบร้อยบัดนี้
อืม
ฮะ
อืม
คำหางมันได้
อืม
ถือเครื่องนึงนะ
โหล่ะ
ดินหย่อนลงกันนะ
อันจะกินแกงเฮ็ดตาบ
แฮะจังบู
กินมาตั้งสอง
กระเบือกระตอมอยู่ เออใส่มังนาวก่อนมาดิ
เออ
ปรุง
หน่อยเนาะ
ใส่มัดหน่วยนี่พอดี
อืม เลย
อืม
เขียวยุ่งเลย
ปลาเสือเฮ็ดตาบ แซ่บคือไม่เชื่อดอกตะโกนไหม
บ่
อืม
เป็นเห็ด
มีบวงใหญ่เนาะโอ้ตับกระหอกนี่
แก ตับกระลอก ตับกระหอกเพื่อใส่หยาวก็ดอก
เบิ่งหมูเออ
อืม
เบิ่งเอาสิห้ำซะ
เอามา
โอ้โหโอ้โห
จะกินจะบ่
แน่แน่
ปลาตัวฮ้อนนี่เนาะ
นาน
อ่าตัว
บอกแล้วบอกเก่งเลยคือเฮ็ด
อืมบ่เก่ง
<laughs> มาไปเฮ็ด
มันฮ้อน
ไปเก่งซะ
เจ้า เก่งเก่งไม่เจ้านะ
เอาเอาเชื่อบ่
โอ้ยคือห่อนเถอะวะ โอ้บ่ได้บ่ได้
แน่
นี่คนเก่ง
อ่ะสนี่ ขึ้นได้
ไอ้ก็ไอ้พวกไอ้เว้นพวกแกแล้วแต่ดึกยำอีก
อืม
ผ่าน แล้วแซ่บอ้น
มุกอันนี้ปีแล้วมุก
สิบเอ็ด
เจ็ดปีมุกก็มาหนาวนอนนะ มันกองมาเจ้าเข้าไหลเด้อมาเจ้าเด้อ เหงานอนฮะ
แมงมุมก็ลงนะ
อืม มันจะตาย เดี๋ยวขออนุญาตเข้ากันทุกคนเลย กำลังมั่น
น้ำมันแซ่บ
แตง
น้ำบีหาดอะไรล่ะ เอาเรื่องก้อยมาทำ แกงดิ
ยังไม่ชิม
แซ่บคนละแนวเด้อ
ชิมดิ เอาเลยลุงชาจะแซ่บ
จับมือสอง
เอามาเลย
อืม อืม